กลับเข้ามาสู่ช่วงที่2ของรายการ Vintage Hit Song นะครับในช่วงของป้าเฉยเล่าเรื่องนะฮะวันนี้ก็จะพูดถึง ในเรื่องของอะไรนะคุณส้ม
อ่า พระมหากรุณาธิคุณนะคะที่ทรง ตั้งหน่วยฉีดวัคซีนพระราชทานที่พระตำหนักจิตรลดาค่ะ ค่ะ
นะครับ เมื่อ รัชกาลของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร นะครองราชย์เนี่ยตั้งแต่วันที่ 9 มิถุนายน 2489 ถึง 13 ตุลาคม 2559 ถูกต้องไหม
ค่ะ
นะครับระหว่างปีพ.ศ. 2501 ถึง 2502 เนี่ยได้เกิดโรคอะไร
อหิวาตกโรคค่ะ
อหิวาตกโรค
ค่ะอหิวาตกโรค
มันไม่ตกโลกไปไหนคุณส้ม
<laughs>
นะไม่ได้ตก อหิวาตกโรคนะครับระบาดในประเทศไทย มีผู้ป่วยรายแรกเนี่ยที่อำเภออะไร
อำเภอบูรณะ
ราชบุรณะ
อ่ะค่ะ
รู้จักไหมฮะราชบุรณะ
แถวกรุงเทพอะค่ะ
นะจังหวัดอะไรล่ะ
จังหวัดกรุงเทพเนี่ยค่ะ
ธนบุรี
อ๋อค่ะ <laughs>
<laughs> คือปัจจุบันนี้ธนบุรีเป็นหนึ่งในกรุงเทพ
อ๋อค่ะ
ถูกต้องไหมฮะ
ค่ะถูกต้อง
แต่สมัยก่อนเขายังแยกอยู่
โอ้ค่ะ
โอเคนะมันก็เลยเป็นอำเภอราชบุรณะ
ค่ะ
ถึงไหนแล้วเนี่ย
<chuckles> จังหวัด
เมื่อเดือนพฤษภาคมปี 2501 เชื้อโรคเนี่ยแพร่ระบาดอย่างรวดเร็วไปยังพื้นที่อื่นๆในจังหวัดธนบุรี
ค่ะ
จังหวัดพระนครจังหวัดพระนครนี่จังหวัดอะไรฮะ
กรุงเทพค่ะ
เอ้าไม่ใช่อยุธยาฮะ
ไม่ค่ะ
กรุงเทพนะ
ค่ะกรุงเทพค่ะค่ะ
รู้นะ แล้วก็พื้นที่อื่นๆในภาคกลางก่อนระบาดในภูมิภาคต่างๆโดยภาคใต้เนี่ยระบาดไปจนถึงนครศรีธรรมราช ภาคเหนือเนี่ยไปถึงไหนฮะ
ตากค่ะ
และบางจังหวัดในตะวันออกเฉียงเหนือโดยเดือนมิถุนายนมีผู้ป่วยทั่วประเทศสูงสุดถึง 7,205 ราย ครั้งนั้นเนี่ยโรคระบาดอยู่ที่ประมาณ1ปี6เดือนนะปีครึ่งเลยทีเดียวนะ กินพื้นที่ทั้งหมดเนี่ย38 จังหวัด มีผู้ป่วยทั้งสิ้นเท่าไหร่
19,359 รายค่ะ
แล้วเสียชีวิตล่ะฮะ
เสียชีวิต 2,372 รายค่ะ
ในจำนวนนี้เนี่ยเป็นผู้ป่วยในจังหวัดพระนครแล้วก็ธนบุรี ซะ 11,401 ราย นะ
ค่ะ
ที่ป่วยใน2จังหวัดนี้นะ
ค่ะ
ก็เป็นหมื่นแล้วนะ
อืม
เสียชีวิตไปเนี่ย896 ราย
อืม
นะครับ ส่วนสาเหตุเนี่ยนะมาฟังกันในช่วงหน้า
อืมค่ะ
<laughs> นะคุณส้มนะ
ค่ะ
และช่วงนี้พักสักครู่ครับ